ตัวรู้ไม่เบาสบาย ตัวรู้มีความหนัก มีความเพ่ง เห็นอะไรก็ดับ เราควรที่จะต้องแก้ไขเช่นไรดี เพราะรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมชาติ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนเรื่องนี้ไว้ว่า จริงๆก็ต้องชื่นชมตัวเองอยู่เหมือนกัน ที่สังเกตพฤติกรรมของตัวรู้ ว่ามันหนักมันเบาอย่างไร มันเป็นธรรมชาติหรือไม่เป็นธรรมชาติ มันคู่ควรกับการงานหรือไม่ ตรงนี้ก็ต้องให้กำลังใจตนเองก่อนเลย วิธีที่จะแก้ไขนั้นก็คือพยายามรู้ให้เบาขึ้น พยายามผ่อนคลายตัวรู้ หรือ ลดการลดความถี่ในการกำหนด เช่นกำหนดอยู่ห่างๆ กำหนดอย่างเบาๆ นานๆทีค่อยกำหนด ไม่ต้องใส่คำบริกรรม หรือพยายามถอยตัวรู้ออกมาดูกายบ่อยๆ ถอยตัวรู้ออกมาดูของหยาบๆ อาการเคลื่อนไหวของกาย แต่รู้เบาๆ รู้เบลอๆ ไม่ต้องรู้ถี่ ไม่ต้องรู้เพ่ง พยายามถอยออกมาในที่ที่เราสบาย ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเผลอบ่อยๆ เพราะความเผลอนั่นแหละ มันจึงทำให้เราไปติดเพ่ง กลัวว่าเราจะตามไม่ทัน บางทีก็ต้องยอมเผลอไปบ้างเหมือนกัน และหาจุดที่พอดีของตัวรู้ ว่าตัวรู้อยู่ตรงไหน เรารู้สึกว่าไม่ เรารู้สึกว่าตัวรู้นั้นเป็นอิสระ เห็นรูปเห็นนามได้ชัดเจน เห็นไตรลักษณ์ได้ชัดเจน ตรงนี้ วิธีนั้นบอกสอนกันมาได้เท่านี้ แต่เรื่องของการทำให้ชำนาญ หรือทักษะของการสังเกตจุดที่วางอยู่ของตัวรู้นั้น เป็นเรื่องปัจจตัง เป็นเรื่องภายใน เหมือนเราจะกวาดบ้านถูบ้าน เวลาจะจับไม้กวาด จะจับอย่างไรให้มันไม่แน่น ไม่เจ็บมือเกินไป จับด้ามขวานยังไง ให้มันไม่เจ็บมือเกินไป จับพวงมาลัยรถยังไง ให้มันเบาสบาย สามารถขับรถได้นานๆ นี่แหละมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องค้นหาตัวตน ค้นหาตัวเองให้พบ เราพยายามได้ <coughs> มากที่สุดเท่าไหร่ ก็ต้อง ก็ต้องพยายามปล่อยวาง อย่าติดความเพอร์เฟกต์ อย่าติดความสมบูรณ์ ผิด ผิดได้ ผิดพลาดก็ได้บ้าง ยอมรับมันทั้งผิดทั้งถูก ยอมรับมันทั้งดีและไม่ดี ยอมรับมันทั้งที่ได้ดั่งใจบ้าง ไม่ได้ดั่งใจบ้าง นี่แหละเอาความเป็นเราออก เอาอัตตาตัวตนออกจากการประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เรียนรู้เหตุปัจจัยตามความเป็นจริง เพราะเหตุปัจจัยนั้นมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป รวดเร็วเหมือนกัน ตัวรู้เองก็เช่นกัน ดังนั้นทุกอย่างมีแต่ของไม่เที่ยง ทุกอย่างมีแต่ของไม่มี แท้จริงแล้วไม่มี แต่เกิดขึ้นก็เพราะมีเหตุปัจจัยประชุมกันเกิดขึ้นเท่านั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จะอิสระและเบาสบายขึ้นนั่นเอง สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ